หรือสัตว์ป่าที่มากินกันพี่ๆนะเนี่ย ต้นไม้ที่ดูแปลกมาก และดู ม้วนตัวเหมือนงู เดินมาเจอกับผ้าสีแดงผูกไว้แบบนี้ หมายความว่ายังไง มันเป็นจุดแจ้งเตือนหรือเปล่า จุดแจ้งเตือนหรือว่าจุดที่ควรพอแค่นี้ ห้ามเข้าไปข้างในหรือว่าไง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ครับทุกคน ผมเนี่ยกำลังเดินขึ้นไป บนยอดเขาซึ่งเป็นจุดที่ คนป่าเผ่าหนึ่งเนี่ยอาศัยอยู่ทุกคนนะ ซึ่งผมเคยเจอพวกเขาแล้วใน ตอนที่ตามล่าไอ้ผู้นำสมิงบ้าคลั่งเนี่ยแล้วพวกเขาออกมาด้วยความหวาดกลัวเพราะว่าเสียงรถเอนดูโรเสียงรถวิบากเนี่ย มีคนอยู่แถวนี้หรอ มีเสียงเหมือนมีการฟันไม้ทุกคน ก็ เสียงรถวิบากหรือว่าเอนดูโรเนี่ยดังลั่นป่านะ ทำให้พวกเขาเนี่ยกลัวพี่ๆนะ กลัวแล้วก็เลยวิ่งมาหาผม ด้วยความตกใจ ผมก็ตกใจเหมือนกันนะ โอ้ ป่าเงียบมาก ตอนนี้ ผมเนี่ยต้องเดิน ขึ้นไปตามร่องทางนี้นะ ทางป่าต้องเรียกว่าทางป่านะ ก็จะมีรถเอนดูโรเนี่ยวิ่งขึ้นมา ช่วงวันหยุดเนี่ยเยอะมากๆนะ ภารกิจของผมวันนี้คือ ขึ้นไปหาเผ่าคนป่าเผ่านี้และ ขึ้นไปพูดคุย ถามไถ่ความเป็นอยู่พวกเขา ก็เหมือนไปสัมภาษณ์นะพี่นะแล้วก็ ผมอยากจะเจอพวกเขาอีกครั้ง อยากจะ ผูกมิตรไมตรีแล้วก็สร้างมิตรภาพร่วมกัน โอ้ พี่ FC ครับ อากาศดีมากตอนนี้ ในป่าเนี่ย ชุ่มชื้นเพราะฝนตกเมื่อคืนแล้วเช้ามาเนี่ยแดดออกใช่ไหม ทำให้ในป่าเนี่ยอากาศดีสดชื่นมากๆเลยนะ ก็ เป็นการเดินป่าที่ดีที่สุดเลยนะเวลาป่าธรรมชาติ สวยงามแบบนี้นะ วันนี้เราจะได้เจอเผ่าคนป่าหรือเปล่ามาดูกันทุกคนนะ ขอกำลังใจด้วยนะครับผมนะ จากพี่ FC คนละหนึ่งไลค์แชร์ผมด้วยนะ support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณาในคลิปนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็ คอมเมนต์ในสิ่งที่ดีมามากมายเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะ แล้วคนที่อวยพรให้ผมนะขอให้ พรที่ท่านให้ผมนั้นกลับไปหาตัวท่านนะครับผมนะโอเคทุกคนเดินทางไปหาเผ่าคนป่ากันครับผมไป เดินมาเจอกับขนนกชนิดหนึ่งนะ ก็น่าตัวใหญ่พอสมควรแหละนะ ไม่รู้ว่าเป็นขนนกของอะไรนะครับผมนะ แล้วก็ร่องรอยการหาหน่อไม้ อาจจะเป็นฝีมือของมนุษย์หรือสัตว์ป่าที่มากินกันพี่ๆนะเนี่ย มากินจนเละหมดเลยนะครับผมนะ ว้าว ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลาง ดงไผ่ที่ เขียวชอุ่มนะแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าเป็นดงไผ่ที่ ไม้นวลนะสำหรับเป็นส่วนมากจะเป็นไม้นวลนะครับผมนะ ไม้นวลคือไม้ไผ่สำหรับไปทำบ้านหรือว่าตีฝ้านะพี่ๆนะ ใหญ่มาก ดงใหญ่มากอะ ลมพัดเย็นมากพี่ๆผมรู้สึกว่าการใช้ชีวิตในป่าเนี่ยมัน สบายมีความสุขสบายกายสบายใจที่สำคัญนะพี่ๆนะ เรา อยู่กับความเงียบสงบได้มากเลย นะ เสียงลมเสียงนกนะ แต่อยู่ที่ป่าด้วยว่าป่าไหนมีอันตรายหรือไม่มีอันตราย โอเค โอ้อากาศดีมากทุกคน เดินมาเนี่ย หายใจก็ เหนื่อยๆหน่อยนะเพราะว่าเดินเขาสูงมากพี่ๆนะ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำนะทุกคน เป็นน้ำตกนะทุกคนนะด้านล่างนี้ ก็จะเสียงดังๆหน่อยนะ แต่ที่ผมจะไปเนี่ยมันไม่อยู่ที่น้ำตกนะ มันอยู่คนละจุดกับ คนป่านะฮะ ก็คือถ้าเขาจะใช้น้ำน่ะ เขาต้องเดินจากภูเขาเนี่ยลงมาหาน้ำด้านล่างนี้ทุกคนนะ อยู่คนละจุดกับน้ำเลยนะแต่เขาอาจจะมีทางลัดสำหรับการเดินมาหาน้ำก็ได้เขาจะไปรู้นะ หรือมีวิธีกักเก็บน้ำของเขานะ โอเคก่อนพักแป๊บหนึ่งก็จะเดินทางกันต่อนะครับผมนะ อีกไม่ไกลหรอกน่าถึงแล้วแหละนะ นี่ครับผมเส้นทางเล็กๆในการเดินขึ้นไปหาเผ่าคนป่าเผ่านี้นะ ซึ่งเป็นเส้นทาง เล็กจริงๆอ่ะแค่คนเดินทุกคนนะเป็นร่องเล็กๆนะ พวกเขาเก่งกันมากเลยนะ ใช้ชีวิตที่นี่อย่างแบบเนี่ย ไม่วุ่นวายโอ้โหทุกคน อันนี้เป็นอะไรอะ เขาเรียกว่าเห็ดเหรอเห็ดไม้เหรอ ขึ้นเต็มลำเลยดูดิ มันก็สวยไปอีกแบบนะ ที่เนี่ย จุดที่เนี่ยที่ผมกำลังขึ้นมาเนี่ย ช่วงที่หน่อไม้ขึ้นนะพี่ๆ FC ครับ หน่อไม้เยอะมากพี่ๆนะคนป่าเขาเอาหน่อไม้ไปเก็บไปกินนะ เขาก็มีวิธีการรักษาการเก็บของเขา นะ ผมเคยมาหาหน่อไม้พี่ FC นะ หน่อไม้เยอะจริงๆนะ แบกกลับไม่หวั่นไม่ไหวเลย หากินนะ โอ้ ค่อนข้างที่จะรกนะ รกพอสมควรเลยทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปพักข้างบนนะถ้าจำไม่ผิดมันจะมี ท่อนไม้แห้งๆอยู่ท่อนหนึ่งนะทุกคน ที่สามารถนั่งพักได้ ไม่รู้ตอนนี้ผุไปหมดหรือยัง เพราะมันนานมากแล้วนะ ที่ไม่ได้มาที่นี่นะฮะ นี่ไง ทุกคนผมเจอละ ท่อนไม้แห้งๆอยู่ตรงนี้นะทุกคน ว้าว ต้นอะไรวะเนี่ย ต้นใหญ่มากสูงมากนะฮะ จริงๆ น่าจะมีพวกคนป่าหรือไม่ก็พวกคนเดินป่าเนี่ย ขึ้นมาฟันไว้นะรอยฟันเยอะมาก อากาศดีมากทุกคนนะ สัมผัสถึงบรรยากาศที่ ดีจริงๆนะตรงนี้ เนี่ย สวยมาก ผมจะมาขอคนป่าทำที่พักไว้สักที่หนึ่งนะ เป็นห้างหรือว่าเป็นแค่ไม้ก็ได้ นะเอาไว้นั่งพักที่นี่ อากาศดีมากทุกคนนะวิวดีมาก นะ พักกันก่อน เดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อนะทุกคน เฮ้ย หน่อไม้เริ่มขึ้นแล้วนะพี่ๆไม่เห็นหน่อไม้แล้วหัวสองหัวละ โชคดีวันนี้แดดออกนะ ยุงเยอะมาก แล้วก็มีพี่ FC นะครับผมทำหา ลาซูบาลูนะ บาลูเสียชีวิตไปแล้วเหลือแค่ลาซูคนเดียวนะ ไปเดินทางกันต่อทุกคน คาดว่าใกล้จะถึงที่คนป่านะพี่ FC ผมนั้นก็พยายามจะ เดินไปมองไปนะเพื่อหาดูพวกเขาว่าพวกเขาอยู่ไหนกันนะ สังเกตว่าตรงนี้จะเป็นจุดโล่งๆนะพี่นะ มันเป็นจุดนั่งพักของพวกเขาหรือเปล่า ตกใจหมด มันโล่งแล้วก็เป็นจุดนั่งพักที่กว้างอยู่พอสมควรเลยนะ อาจจะเป็นไปได้นะพี่ FC ผมจะอยู่ตรงนี้ดีไหม จะขึ้นไปดีไหมหรือจะอยู่ตรงนี้นะ น้ำจะอยู่ด้านล่างนู้นเลยนะพี่ๆนะ จะเสียงดังขึ้นมาทางนี้เลยนะ ตอนนี้ผมอยู่จุดที่สูงของภูเขาละมองไปก็เห็นอีกฟากเลยนะ เห็นอีกฟากของภูเขาฝั่งนู้นเลยทุกคน อากาศค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะ ว้ายสดชื่นมากนะรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยแต่เราได้ เห็นได้รับ ธรรมชาติดีๆแบบนี้มันก็รู้สึกว่า หายเหนื่อยลงเยอะทุกคนนะ หน่อไม้กำลังขึ้นเลยดิ ว้าว โอ้ นู่นภูเขาฝั่งนู่นทุกคน ไป ต้นไม้ที่ดูแปลกมาก และดู ม้วนตัวเหมือนงู อันนี้จะเป็นปลวกหรือเปล่า ว้าว ว้าว สวยมากๆ เฮ้ย พี่ๆครับ เดินมาเจอกับผ้าสีแดงผูกไว้แบบนี้ หมายความว่ายังไง มันเป็นจุดแจ้งเตือนหรือเปล่า จุดแจ้งเตือนหรือว่าจุดที่ควรพอแค่นี้ ห้ามเข้าไปข้างในหรือว่าไง หรือว่าเป็นจุดที่ อันตรายแล้วถ้าไปต่อข้างหน้า หรือสิ้นสุดแค่นี้ หรือเป็นสัญลักษณ์ของการ ถึงถิ่นของพวกเขาแล้วหรือเปล่านะ ผ้าผูกไว้แบบนี้สีแดงทุกคนดูดิ โอ้ ลมเย็นมากพี่ๆผมจะไปต่อดีไหมอะเจอผ้าสีแดงนี่ก็รู้สึกวังเวงอะ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจละวังเวงนะ สวัสดี วู้ คนป่า อยู่ไหนกัน อยู่แค่นี้พอพี่ FC นะผมว่า เดี๋ยวเขาก็ออกมานะผมจะจุดไฟนะเพราะว่าผมเห็นแล้วมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่าให้มาแค่นี้ หรือพอแค่นี้นะ สิ้นสุดการเดินถึงแค่นี้ ผมจะผูกเปข้างหน้านี้ทุกคนนะ มา ทุกคน ผมจะผูกเปตรงต้นไม้นี่นะพี่ๆนะ ไปแค่นี้เพราะว่าผ้าแดงนั้นอาจจะแจ้งเตือนอะไรบางอย่างนะ ที่ผมไม่สามารถไปได้ต่อนะอันตรายผมว่านะ ก็มันก็อาจจะเป็น ความคิดส่วนตัวของผมนะ จากประสบการณ์ที่เดินป่ามาแล้วเจออะไรแปลกๆมากมายเนี่ย นะทุกคน คือตอนเนี้ยผูกเปลแล้วมองไปทางด้านหน้าคือภูเขาที่สวยนะ ก็ธรรมชาติโดยรวมคือดีเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะคืออะไร ผมเพิ่งจะสังเกตเห็นทุกคน เป็นเหมือนการตอกทอยนะแต่ว่า ทอยนั้นโดนเรียกว่าอะไร โดนไม้เนี่ยกลืนกินไปหมดแล้วนะทอยที่ตอกไว้ทุกคนก็คือการ ขึ้นไปเอาอะไรบางอย่างบนนั้นทุกคนนะเห็นไหม เนี่ยต้นไม้ต้นเนี้ยเห็นไหม มีการตอกทอยที่หลายจุดเลยนะ จนสูงสุดไปข้างบนเลยดู นั่นคือจะขึ้นไปเอาอะไรบางอย่างน้ำผึ้งหรือเปล่า นี่ก็ไม่แน่ใจนะ ทุกคนครับอากาศดีมาก ผมไม่แปลกใจทำไมเผ่าคนป่าเลือกจะอยู่ที่นี่กันนะ ดูหน้าผมเป็นภูเขาที่สวยงามมากทุกคนดูดิ ว้าว สวยมากทุกคน ฟินมากผมจะอยู่ที่นี่ทั้งวันนะจนกว่าเจอผู้คนป่าทุกคนนะ แดดลงก็จริงทุกคนนะแต่มันก็ไม่ว่าจะร้อนนะมันก็รู้สึกว่าเย็นๆเพราะมีลมพัดนะ เพราะว่าตอนเนี้ยอยู่บนยอดเขามันเย็นมากนะ จุดไฟก่อน จุดไฟก่อนแล้วกันนะเพื่อส่งสัญญาณคนป่าว่า เรามาที่นี่แล้วนะ ใครที่อยากอุดหนุนหรือว่า support เรานะครับผมนะในการ ซื้อของของเราในช่อง ไอแฟนรีวิวหรือว่าแอปดำนะ แอป TikTok พี่ๆหลายคนก็เข้าไปติดตามเข้าไปกดสั่งซื้อสินค้ากันแล้ว แล้วก็ใครที่อยากจะซื้อพวกเปลนอนป่ารองเท้าเดินป่าแบบนี้ แล้วก็อีกหลายอย่างมากมายของใช้ส่วนตัวหรือไม่จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านนะไม้กรุงไม้กวาดเรามีหมดนะครับพี่ๆนะ ไม้ถูพื้นเสื้อผ้ากางเกงอ่ะผมขายทุกอย่างนะ ขายแทบไปทุกอย่างในแอปดำหรือแอป TikTok นะ ผมจะขึ้นโปรไฟล์ช่องไว้ให้นะครับผมนะเข้าไปกดสั่งซื้อ กดติดตาม หรือว่าใครที่ยังไม่มี เงินหรือว่าทรัพย์เนี่ยก็สามารถขึ้นตะกร้าไว้ขึ้นรถเข็นไว้แล้วค่อยมาซื้อตอนเงินออกก็ได้นะครับผมนะ สินค้าถูกแล้วคุณภาพดีมากพี่ๆจริงๆนะ ของถูกของดีนะเราต้องคว้าไปก่อนชั่วโมงนี้อะไรๆก็แพงทุกคน ของถูกก็ดีมีอยู่จริงนะในช่องผม ไฟฉายเนี่ยผมขายดีมากไฟฉายส่องกบส่องเขียดเข้าป่าหรือว่าเข้าไร่นะ กรีดยางนะ ขายดีมาก ทุกบ้านต้องใช้นะไฟฉายเนี่ยจริงๆ โอ้ลมพัด ลมพัดจุดยากมาก แข็งวะ ผมว่าถ้าจุดไฟเนี่ยพวกเขาอาจจะรู้ถึงการเข้าถึงที่ของพวกเขาแล้วนะ ครับ ผมว่านะ ที่เขาทำสัญญาแบบเนี้ย เพื่อให้คนภายนอกรู้ว่า พวกเขาเนี่ย อยู่ที่นี่นะเรามาถึงจุดที่พวกเขาอยู่แล้วนะ อาจจะเป็นไปได้ทุกคนจริงๆแล้วจุดที่ผมเคยจะไปเนี่ยคือหน้าผาข้างบนแต่ผมไม่กล้าไปต่อนะเพราะว่าผมเห็นสัญญาณ ของผ้าใบนี้นะก็เลยคิดว่าเป็นจุดที่ไม่ควรเข้าไปหรือเปล่านะ ก็รอพวกเขาอาจจะออกมาทุกคนเนาะ โอเคทุกคนผมขอปิดคลิปตรงนี้ก่อนแล้วก็จะ นอนบนเปลรอดูสถานการณ์นะ จุดไฟไว้หนึ่งกองนะก็ถ้าเขาออกมาเนี่ยผมจะอัปเดตแล้วก็จะเริ่มเป็น EP 2เลยเพราะว่าคลิปนี้ จะต่อเป็น อาจจะเป็นคลิปแรกแล้วก็จะต่อเป็นคลิป2ไปเลยนะ ไม่รู้จะออกมาตอนไหนผมจะใจจดใจจ่อจะรอให้ได้อยากจะเจอพวกเขาแล้วก็อีกอย่างคือ อยากจะพูดคุย ต้องการอะไรไหมให้ผมช่วยอะไรไหมต้องการจะอยากจะอะไรเพิ่มเติมไหมผมจะซื้อมาให้พวกเขานะทุกคนนะ ก็มีของบางอย่างที่มีเป็นเสื้อผ้าของกินเล็กๆน้อยๆทุกคนในกระเป๋านี้นะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนเดี๋ยวผมจะ อัปเดตอีกทีนะครับผมนะ ก็รอดู สถานการณ์ไปเรื่อยทุกคนนะ รู้สึกว่าอยู่บนนี้ปลอดภัยมาก มันรู้สึกว่า ทำให้เรารู้สึกว่า คนที่นี่เขาเป็นมิตรต่อเราแล้วสัมผัสได้แบบ รู้ได้เลยนะว่าไม่มีอันตรายที่นี่นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวพบกันคลิป2นะครับผมสวัสดีครับ